พบกับรายการธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิ ครั้งนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับ ห้า วิชาและ ห้า ปรากฏการณ์นำมาเล่าสู่กันฟังกันค่ะ สิ่งที่เจนจินำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังให้กับกัลยาณมิตรได้รับรู้นั้นเจนจิยอมรับค่ะว่ามันยากพอสมควร ถึงได้ย้ำกันบ่อยๆไงคะว่าให้หมั่นฟังกันนะ ให้หมั่นติดคิดตามกันนะ แล้วก็ให้หมั่นฝึกฝนกันอยู่บ่อยๆ แล้วที่สำคัญคืออยากให้ได้ฟังกันอย่าง ไปในรูปแบบของความบันเทิงเชิงเรียนรู้ ไม่อยากให้เครียดกันค่ะ เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความเป็นจริง แห่งชีวิตที่เราจะต้อง ดำเนินชีวิตต่อไปเรื่อยๆ ในส่วนของเรื่องราวของความรู้คุณก็ศึกษากันไป แล้วก็แบ่งเวลามาศึกษาความเป็นจริงของชีวิตบ้างค่ะ ชีวิตเราจะได้ปลอดภัย ดังนั้นเมื่อคุณฝึกฝนแล้วตามด้วยฝึกฝืนในการสร้างพฤติกรรมดีๆ สักวันหนึ่งการฝึกฝนแล้วก็การฝึกฝืนเนี่ยแหละค่ะ มันจะค่อยๆเก่งขึ้นจนพัฒนากลายเป็นความสามารถ และเป็นศักยภาพที่ดีในที่สุด แล้วมันก็มาเป็นฐานให้กับความศักดิ์สิทธิ์ ทีเนี้ย สมัยคนโบราณเขาก็พูดต่อๆกันมาว่าเราต้องให้ความเคารพเทพเทวดากันนะ อืม นั่นแหละมันเป็นจินตนาการและก็อุปทานของคนสมัยโบราณ สมัยคนยุคก่อน เขามีความเชื่อกันแบบบอกต่อๆกันมา แต่พอมาถึงในยุคนี้ที่เป็นยุคดิจิตอลยุคสมัยใหม่ ยุคไฮเทคโนโลยีโลกโซเชียล เราก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ได้คืออะไร ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง แก้ไขให้มันสมเหตุสมผลได้ยังไงล่ะคะ อะไรที่มีเหตุมีผลเราก็โอเคตามนั้น แต่อะไรที่เกินกว่าเหตุเกินกว่าผล เราก็ต้องทำการใคร่ครวญพิจารณาหาเหตุผลนั้นๆ ทางองค์กรของศาสตร์ปฏิบัติที่เจนจิได้ไปศึกษาธรรมะสองภาค ก็ขออนุญาตแนะนำให้นำวิชาการทั้งห้ามีอะไรบ้าง คือมีคำว่าตรรกะ ลอจิกค่ะ ภาษาอังกฤษ แล้วก็มีจิตวิทยา ภาษาอังกฤษคือ เอ่อ psychology แล้วก็มีปรจิตวิทยา ภาษาอังกฤษคือ parapsychology ข้อสี่ ปรัชญา philosophy และห้า อภิปรัชญาค่ะ คือ metaphysics นำมาช่วยคลี่คลายของปรากฏการณ์ทั้งห้าที่มี ศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เทพเทวดา และอำนาจลึกลับซับซ้อนซ่อนเร้นปิดบังอำพราง ให้พวกเรามาสนทนาธรรมกันด้วยเหตุและผล นำวิชาทั้งห้าที่เจนจิบอกไปเมื่อกี้มาประเมิน ความมีเหตุมีผลของปรากฏการณ์ทั้งห้าว่าเป็นมายังไง มีข้อข้อขัดแย้งแบบไหน ต่อไปในวันข้างหน้ามันก็จะเป็นประโยชน์กับลูกหลานเหลนหลนของเรา เขาจะได้ไม่ต้องมาถูกหลอกกันไงคะ และเพื่อตามหาความจริงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เทพเทวดา อำนาจลึกลับซับซ้อนนี้ทั้งหลายทั้งปวง เจนจิแค่เกริ่นๆเรื่องราวของวิชาทั้งห้าไปก่อนนะคะ มันยังมีข้อมูล ข้อเท็จจริง ข้ออ้างอิงทั้งหลายแหล่ที่เราจะต้องนำมาสนทนาธรรมซึ่งกันและกัน เพราะเด็กในยุคใหม่ๆ เขาคุยอะไรกันก็ต้องมีเหตุมีผล ถึงจะคุยกับเขารู้เรื่อง ถ้าประเภทงมงาย เขาก็จะหน่ายหน้าหนีกันไปเลยค่ะ เราก็เลยต้องกลับมาคุยเรื่องนี้กันต่อในภายภาคหน้า ไว้มีอะไรดีๆจะนำมาฝากกันอีกนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามกับรายการธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิ สม่ำเสมอกันด้วย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ